เอาสองโล
ซื้ออะไร
เนี่ยกุ้ง
<laughs>
ซื้อกุ้ง
อืม
ไซส์นี้ไซส์นี้สี่ร้อย
อืม
สี่ร้อยไซส์เธอที่ตัวตัวใหญ่อยู่นะ ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ยเนี่ย
อืม
สองโล พอพอพอ พอพอพอ
โอ้ นี่เป็นตลาดของสดๆในชะอำนะคะ อืม นี่สาหร่ายพวงองุ่น นี่ค่ะสดๆเลย
ซื้อแล้วลูก
อืม
นี่เขาขึ้นมาจากเรือ
อืม ใช่
เราเราเราสั่งคนนั้นแล้วนะ
อ๋อ พี่เต่ารู้แล้ว ถ้าเราเข้ามาก็มาทางนี้ไง
ใช่ไหม
ได้ที่เดียวกัน เนี่ยค่ะ มาได้สองทางเนี่ย อืม เนี่ย ใช่ เนี่ย จำได้ว่าตรงเนี้ย เนี่ย เห็นไหม เอ๊ะ ก็คุ้นๆ
ตอนแรกว่าจะถามว่าพี่เอาโกโก้หรืออะไรไหมต้องซื้อกาแฟตรงนี้
ตลาดมีทางเข้าสองทาง และตรงนี้เป็นร้านกาแฟด้วยนะคะ รับฝากรถคันละสามสิบบาท สะพานยกชูปูชักค่ะ นี่เป็นท่าเรือของเขานะคะ เป็นประมงพื้นบ้าน จะเข้าทาง มันมาทะลุกันหมดแหละ ทางวัดหรือทางไม่วัดก็มาทะลุกันได้หมดอืม
เอายัง เก็บก็ว่างครับพี่
เอาเค็มกับหวานเอาเค็มหรือหวาน เอาอะไร
หวาน
เอาหวาน
ว่าง
เอากระป๋องเล็ก
เอ๊ะ จำไม่ได้แล้วว่าเค็มหรือหวาน
น่าจะอร่อยกว่า
นะ อ่า เค็มอร่อยไหม
ครับผม ได้ได้
นะ
ถ้าหวานเดี๋ยวเดี๋ยวเค็มก่อนแล้วกันถ้าอร่อยเดี๋ยวค่อยมาอีกรอบ
อร่อยตาตะโนดพี่
อร่อยนะ พ่อค้ายินยอมถ่ายคลิปนะ ใช่ไหม จะได้โปรโมทร้านให้
ฮะ
ยินยอมถ่ายคลิปเนาะ อ่า
จะอะไรก็ได้ให้ผมดังอย่างเดียวแหละ
นี่นี่คนนี้
ถ้าถ้าไม่หล่อก็
<laughs> ดำอย่างเนี้ย
ต้องไปลบอะไรนะ
ถ้า
กาแฟอร่อย
ถ้าถ้าว่าไม่ดูดีนะพี่ลงไปเลย
<laughs> ดู
กระป๋องละร้อยกระป๋องละร้อย
ดูดีอยู่แล้ว ดูดีอยู่แล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงกาแฟ
แต้วว่านะถ้าพี่ซื้อโกโก้อะต้องอร่อยแน่เลยเพราะว่ากาแฟอร่อย
เหรอ อ๋อเหรอ เออ น่าจะลองนะถ้างั้นอ่ะ
ดูธรรมดาแต่อร่อยเว้ย
โอเค พี่เต่า ที่นี่แบบร้านกาแฟ น่ารักอะข้างในอะเข้าไปดู เนี่ยค่ะ Coffee Shop เนี่ย Premium Coffee การันตีด้วยนะ
เอาการันตีด้วยเหรอเดี๋ยวพี่ต้องไปืชิมแล้วล่ะ
อ ม ไป ไปชิมเลย
นะ น้องน้องเนาะ
ไปชิมเลย
ที่คอกาแฟต้องไปชิมว่ามันอร่อยจริงไหม
ใช่ใช่ ใช่เนี่ย คนนี้เขาเริ่มเนี่ย แต่บอกว่า
แต่หรอ
<laughs>
พวกพี่เลยเห็นไหมเขาได้ใบ certificate ด้วย
ใช่ไหมเออเขาไม่ธรรมดานะเขามี certificate ด้วยอะเนี่ย Coffee Quality
อ๋อมีนี่ด้วย เหรอ อุ้ยนะ ไม่ต้องเป็นร้านประจำตอนแรกเข้ามาน่ะนั่นแหละ
Institute อืม
เดี๋ยวเราชิมกันชิมอเมริกาโน่
อาราบิก้า คิวอาราบิก้า พี่เต่าสั่งอาราบิก้าพอดีเลย
อาราบิก้าที่ไหนอ่ะที่สั่งอารา
อเมริกาโน่อ๋อ
อเมริกาโน่
เรา เราไม่ใช่คอกาแฟเรา
อาราบิก้ามันคือพันธุ์กาแฟ
งงง อ๋อเหรอ
ชื่อพันธุ์มัน
เรา ไม่ใช่คอกาแฟแต่เข้าร้านกาแฟตลอด
จะกินกินแต่อย่างอื่นใช่ไหม
ใช่ เนี่ยโอ้นี่เขาเข้าใจเนี่ยเขาทำเหมือนภาพสีน้ำเลย
เนาะ
เนี่ยค่ะ
โอ้โหเหมือนสึนามิเลยนะเนี่ยลูกนี้
<laughs>
คลื่นนะคลื่น
นี่ไง
อ๋อมีเรือโอ้ เรือหาปลา
นี่ เออ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีร้านกาแฟเก๋ๆอยู่ใน
เออน่าน่ารักนะตลาดนะตลาดขายปลาอีกต่างหาก
ตลาดสด <laughs>
เออ
แล้วอาราบิก้า เอ้ย ไม่ใช่
อเมริกาโน่
อเมริกาโน่หวานน้อย
เปลี่ยนชื่อให้เขาอีก ของพี่เล็กได้ยัง
ยังค่ะ เป็นไง
หอมหอมอะหอมกินกาแฟ
อืม
แล้วมันใช่นะที่ว่ามันใช่เลยอื้ม
โอ อือหือมันใช่อะไร ใช่กาแฟ <laughs> คนนี้สำลัก <laughs> ของเรา ของเรามั่ง ของเราเป็นโกโก้ โกโก้ของที่นี่ไหมคะ โกโก้ โกโก้ กาแฟกับโกโก้มาจากไหนคะ สัมภาษณ์สัมภาษณ์
อ๋อผมก็มาจากเชียงรายครับ
โอ้ โกโก้เชียงรายพี่เคยกิน
ไม่นะ
โกโก้เชียงราย
มันหอมมาก
แล้วก็กาแฟล่ะคะ
กาแฟอ่าแม่ฮ่องสอนเชียงรายแล้วก็เชียงใหม่ครับ
เห็นไหม เราต้องอุดหนุนของไทยเรานี่แหละ
อืม บ้านเรานี่เอง
บ้านเรานี่แหละอืม
หอมนะเนี่ยหอม เยี่ยมเลยอ่ะ
เราซื้อคุกกี้ไปแล้ว ไปชิม
กลมกล่อมมาก
อืม
มันไม่มันไม่ไม่ดำมันไม่ดำอ่ะ ไม่ดำปึ๊ดเหมือนเหมือนกาแฟที่อื่นอ่ะ
อ๋อ
เออใช่ไหม
ใช่เขาใช้คำว่าไม่เข้มมาก
เออ
ไม่ใช่ไม่ดำมาก
มันมันดำจริงๆนะที่อื่นนะจริงๆนะ ใช่ไหมอเมริกาโน่มันจะดำ
ไม่รู้ เราไม่กินต้องกินกาแฟนมไงเลยไม่รู้
จริงๆแต่มันออกน้ำตาลเข้ม
<laughs>
อืม อืม สีมันอ่ะ
หลังพิถีพิถัน
มันอยู่ที่การชงด้วยไหม
ชง โกโก้ให้เรา นี่เป็นโกโก้
นะ
โกโก้ร้อนค่ะ ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่นมข้น ใส่แต่นมสด นี่ เอ
อืม
๊
นะคะ
อืม
ลายไม่ขึ้น
ลองชิมดูนะคะ
ได้เลยได้เลย นี่คือโกโก้อุ้ยหยดหยดหยด <laughs> ขอโทษที ขอบคุณค่ะอ่า
ขายก็น่ารักดี
อือหือใช่เลย รสชาติเนี้ย รสชาติที่โกโก้ไม่ใส่น้ำตาลเนี่ย มันใช่เลย
เข้มไปไหม
ไม่เข้ม โอเคเลยค่ะ โอเคเลย สดชื่น
เหมือนยืนบนเนินเขาเหมือนยืนริมทะเลเลย
<laughs> ตลาดนี้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ปูชักสะพานยก ของฝากของที่ระลึก เมื่อสักครู่ที่เราเห็นนั่นแหละคือ ปูชักสะพานยกค่ะ เพราะว่าเขาจะมีการชักสะพานออก ชักสะพานหนี
ใส่ถุง
ไปที่สะพานอ่ะ มันจะมีปูแขวน
ใส่ถุงแล้วก็ไปแฝนแล้วก็ชักขึ้นมาเขาเรียก ปูชักสะพานยก
ปูชักสะพาน
อ๋อ
ค่ะ
สะพานนั้นก็ยกได้
ยกได้
ใช่
ใช่
เห็น
ใช่เอาไปแฝนแล้วก็ชักขึ้นมา
ค่ะ
มันมีเชือกอยู่คุณลองไปยกขึ้นมาดูหน่อย มันมีปูอยู่ในนั้น
อ่า
อ๋อเหรอ
มีปู
ปูเป็นๆนี่เหรอคะ
จ้า
ใช่
จ้า
โอ้โห สิบห้าเมตรใช่ไหมต้องเดินไปสิบห้าเมตร
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อเมื่อกี้เออเมื่อกี้มาละ เมื่อกี้มาละ
อันนั้นน่ะสะพานนั้นแหละค่ะ
อ่านั่นแหละค่ะ
ได้เลยก็เป็นโอ้
อ่านั่นแหละเขาเรียกปูชักสะพานยกจ้า
เรียกกันมานานแล้วเนาะ
นานแล้วหลายสิบปีแล้วตอนนี้แก่แล้วก็เอามาแช่มั่งแล้วก็แขวนมั่ง
<laughs> อ๋อ คือสมัยก่อนเนี่ย ขายแบบแบบแบบชักขึ้นมา
ใช่ ใช่
ใช่ไหมคะ อ๋อ แล้วคนก็มาซื้อ
ใช่
ตอนนี้มาอยู่ตรงนี้แล้ว <laughs> ไม่ค่อยชักแล้ว
มันก็มีที่ชักเขาก็แขวน
มีอยู่อื
แขวนอยู่
ม
ตอนนั้นโอ้โหเหนื่อยมาก
อ่า อ่า ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่แหละสินค้าของชุมชนเขา ที่นี่ประมงพื้นบ้านชะอำค่ะ นี่เลยนะ อ๋อ นี่คือสะพานยกก็คือเนี่ยค่ะ มีมีเห็นไหมคะ มีเขาเรียกว่า ระบบ ระบบเนี้ย แล้วก็ปูแล้วก็สะพานเอ่อชักก็คือชักเนี่ยค่ะตรงเนี้ย ตรงเนี้ย บริเวณเนี้ย ชักปูขึ้นมา ชักขึ้นมาก็จะมีปูจริงๆ นี่แหละความเป็นมาของปูชักสะพานยก
ที่ปูชักเนี่ยเขาหามาแล้วทีนี้ แต่ก่อนร้านร้านอ่ะ
อืม
แต่ละร้านเนี่ยเขาจะเอาปูแช่ในน้ำไว้
อืม แล้วก็ชักขึ้นมา
พอเราซื้อเราก็ชักขึ้นมานี่แหละคือปูชัก
เออ ไม่ใช่งักแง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 ก
อยากมาขี่เรือเล่นจังเลย
มุมนี้ที่ว่าสวย
ไป เราได้ของแล้ว
เอารถมาค่ะ
อู้โอ้ มอเตอร์ไซค์อีกแล้ว
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มอเตอร์ไซค์อีกแล้วระวังดีๆ
โอเค
เก็บพุงเก็บพุง <laughs> เก็บพุงด้วย
โอ้เก็บพวก
เก็บพุง
เก็บแบบนี้เลยอ่ะ โอ้
<laughs>
ไม่สวยนะ
สวยสวย
เอาไหมเอาไหม
อือหือ
เอาสักหน่อยสิ
ได้เอาสักหน่อยสักหน่อย
แมสออกกันนะแป๊บนึงนะคะ
ไปค่ะ ได้ของแล้ว เรามี การทำกินเองมาเลยค่ะ เราใช้ทางร่วมกันนะคะ ชมตลาดซื้อของกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แวะร้านกาแฟกันแล้ว กลับกันละ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกินกัน เพราะว่าเรามากันเอง แล้วก็มีบ้านที่มีเครื่องครัวพร้อม เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ใช่ใครที่ไหนยอดฝีมือกันทั้งนั้นเลย ไปกันค่ะ วันนี้พามาเที่ยวชะอำกันนะคะ แล้วจะไปที่ไหนต่อตามกันต่อไปค่ะ
Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum.